เนี่ยชะเง้อมองเลยครับ โอ้โหนี่เลยครับโอ้โหความสุขนะครับความสุขถึงกับเต้นเลยนะครับ มีความว้าว เคยสงสัยบ่พี่น้องเอ้ยเคยสงสัยบ่ ประเทศไทยคือเจริญแท้ประเทศไทยคือเจริญแท้ มาอีกแล้วมุมหนึ่งวิวนี่ เป็นเรือด่วนเจ้าพระยานะครับสี่สิบบาทนะตอนนี้นะฮะ มาจากท่าเรือท่าพระจันทร์นะครับมุ่งหน้าไปยังเอเชียทิกเดอะริเวอร์ฟรอนต์ และมุมนี้มุมนี้มุมนี้โอ้โห จากมุมนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นวันที่สดใสมากๆเลยนะครับวันนี้บาโบเองก็คือเดี๋ยวว่า จะมาบันทึกภาพบรรยากาศของความงามสายน้ำเจ้าพระยา นี่คือนักท่องเที่ยวนะครับ โดยเฉพาะจะเป็นฝรั่งต่างชาตินะฮะที่ชื่นชอบ กับความงามวิวนี้นะครับมีทั้งดอกไม้ มีทั้ง สายน้ำ ว้าว อยากจะบอกได้เลยว่างามมาก นี่งามมากมุมนี้ครับ วิวนี่เป็นวิวที่งามมากๆเลยพี่น้องเลยนะครับเป็นวิวที่สวยงามมากๆเลยนะฮะ จะมองเห็นทั้ง วิวของตึกนะฮะ โดดเด่นเลยครับเป็นตึก King Power มหานครนะครับ และจะเห็นเรือสำราญนะครับเรือดินเนอร์นะครับ ที่บรรทุกรอยยิ้มนะครับ ว้าว เคยสงสัยบ่พี่น้องเอ้ยเคยสงสัยบ่ ประเทศไทยคือเจริญแท้ประเทศไทยคือเจริญแท้ มาอีกแล้วมุมหนึ่งวิวนี่ เป็นเรือด่วนเจ้าพระยานะครับสี่สิบบาทนะตอนนี้นะฮะ มาจากท่าเรือท่าพระจันทร์นะครับมุ่งหน้าไปยังเอเชียทิกเดอะริเวอร์ฟรอนต์ และมุมนี้มุมนี้มุมนี้โอ้โห คือเข้ากันอย่างลงตัวเลยแล้วพี่น้องเนาะสายน้ำมหัศจรรย์สายน้ำเจ้าพระยา สายน้ำที่มี ประวัติศาสตร์อันยาวนานของเมืองไทยเนาะพี่น้องเอ๋ย ปาดมุมนี้ ฝรั่งถึงกับชื่นชมมองตาค้างเลยนะครับ นี่เลยมุมนี้เลยครับ โอ้โห คือจะมีเรือดินเนอร์นะครับแล่นผ่านมาตลอดเวลานะครับ มามุมนี้ครับท่านผู้ชมครับ ว้าว งดงามมากครับพี่น้องงดงามมาก อิจฉาประเทศไทยอิจฉาเมืองไทยเด้นะฮะที่มี พื้นที่ที่ตั้งได้อย่างเหมาะสมนะครับ ว้าว ถัดมามุมนี้นะครับ ยังงดงามเหมือนเดิมครับพี่น้องครับโอ้โห นี่เลยครับ เป็นวิวที่ฝรั่งชอบมากเลยนะครับนี่เลยครับ ฝรั่งเขาจะมา ชมความงาม อยากจะบอกเลยว่ามหัศจรรย์นะครับถึงกับบันทึกข้อความไว้เลยนะครับ อยากจะบอกเลยว่ามหัศจรรย์มากครับมหัศจรรย์ จะมองได้เห็นทั้งตึกนะครับตึกที่มีรูปทรงสวยงาม แม่น้ำเจ้าพระยาที่เป็นสายน้ำมหัศจรรย์ และก็จะมี วิวมุมนั่งนะครับมุมนี้เลย ว้าว โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะฮะ มีความสุขแท้กับวิวนี้ บอกได้เลยว่าประเทศไทย เป็นประเทศที่เจริญนี่พี่น้องเอ๋ยนะ ถามว่าเจริญ เจริญยังไงพี่น้องเบิ้งนี่เด้อเนี่ยฝรั่งคนเคิบเคิบเลยนะฮะ เมื่อเห็นสิ่งที่สวยงาม แล้วจะเกิดสิ่งที่อารมณ์ดีของ คนนะครับ คือสายน้ำก็จะเต็มไปด้วยนะฮะเรือท่องเที่ยวนะฮะ เรือโดยสาร แล้วก็เรือโรงแรมเรือข้ามฟากนะครับเรือหางยาว โอ้โหพี่น้อง งดงามแท้ๆงดงามแท้ๆมุมนี้ สิ่งที่เห็นนี่คือของจริงนี่คือของแท้เด้อพี่น้องเด้อเนี่ยฮะ บ่าวลาวอย่างบ่าวโบ้ก็สงสัยคือกันเด้อพี่น้องเอ้ยนะว่าประเทศไทย คือเจริญแท้โดยเหตุผลและประการใดเนาะพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ตอบแน่ตอบแน่ สิ่งที่เห็นนี่นะฮะ เป็นสายน้ำที่อุดมสมบูรณ์นะฮะ จากมุมนี้จากมุมนี้ โอ้โห ฝรั่งถึงกับชะเง้อนะฮะชะเง้อมองเลยครับ โอ้โหนี่เลยครับโอ้โหความสุขนะครับความสุขถึงกับเต้นเลยนะครับ มีความสุขหลาย นี่คืออีกจุดจุดหนึ่งนะครับอีกแลนด์มาร์คหนึ่งที่บ่าวโบ้เองอยากแนะนำถ้าว่า พี่น้องบ้านเฮามาเที่ยวเมืองไทย มาเที่ยวประเทศไทยอยากให้มาจุดนี้นะฮะ สวนลอยฟ้าเจ้าพระยานะครับ จะมองเห็นวิวของตึก King Power มหานคร สายน้ำมหัศจรรย์นะฮะสายน้ำเจ้าพระยา จะเห็นเรือดินเนอร์นะครับจะเห็นเรือหางยาวเห็นเรือข้ามฟากเห็นเรือ โรงแรมนะครับ แล้วก็จะเห็นเรือด่วนนะครับ มุมนี้นะครับฝรั่งชะเง้อมองเลยครับ ชะเง้อมองด้วยความสุขนะครับ เป็นเวลาที่เหมาะสมมากเลยนะครับช่วงเวลาหกโมงเย็นนะครับหกโมงครึ่งนะครับ แดดไม่ร้อนนะครับวิวลมเย็นๆ มุมนี้เลยครับ เที่ยวกรุงเทพนะครับช่วงเช้า เที่ยววัดพระแก้วเที่ยวสถานที่ต่างๆของเมืองไทย ตกเย็นมานั่งตรงนี้นะครับมุมสวยๆงามๆหรือจะตบท้ายด้วยการ ล่องเรือดินเนอร์นะครับช่วงเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่เลยครับฝรั่งถึงกับบันทึกภาพไว้เลยนะครับ บันทึกภาพความงามที่บอกเลยว่าสุดยอด พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ สะพานพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ดอกไม้ที่สวยงามวิวน้ำที่มหัศจรรย์ ท่านผู้ชมครับวิวนี้คือเป็นวิวเราจะเห็นเหมือนเป็นสะพานนะฮะ สะพานกลางน้ำเจ้าพระยา และสิ่งที่มหัศจรรย์ของสะพานเราจะเห็นวิวของ สายน้ำและจะเห็นเรือดินเนอร์นะครับ สังเกตมุมนี้นะครับเรือจะแล่นนะครับโอ้โห สุดยอดบอพี่น้องสุดยอดบอ โอ้โห นี่แหละคือสิ่งที่ หลายๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวฝรั่งต่างชาตินะครับมาเที่ยวประเทศไทยแล้วก็ติดใจหลงเสน่ห์หลายๆมุมของประเทศไทยนะฮะเที่ยวคุ้มค่านะฮะหลังสงกรานต์มาบอกกันเลยว่าหลากหลายพื้นที่ที่ไปเที่ยวแล้วมีความสุขนี่คืออีกหนึ่งสถานที่ที่ บ่าวผู้เองอยากแนะนำนะฮะสวนลอยฟ้าเจ้าพระยานะฮะเชื่อมต่อฝั่งธนฝั่งพระนครนะครับถ้ามาจาก บี ที เอส นะฮะหรือว่ามาจาก เอ็ม อาร์ ที นะครับใต้ดินก็ขึ้นที่สถานีสนามชัยเดินมาที่ ปากคลองตลาดหรือว่าสะพานพุทธนะครับก็จะมาเห็นจุดนี้งามมากพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ฝากไปเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะท่านใดที่อยากมานะฮะมาเที่ยวเนี่ยครบสุขของทาน นะฮะสุขแท้แน่นอนเมื่อเดี๋ยวมาเที่ยวประเทศไทยฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยเนี่ยสวนลอยฟ้าเจ้าพระยาฝั่งนี้สวยงามไทยแลนด์พี่น้องสวัสดีครับ